ไปกินข้าวแหละแต่ว่าเราแบบ อ๋อผมอ๋อผมใหม่สีแดงอ๋อค่ะ เดี๋ยว เออป้าป้าทำเสร็จแล้วนะคะ ผมน่ะ มาให้ให้ลุงเสือทำดีกว่าไปให้ลุงเสือทำให้ดูสิ นั่งได้เหรออ๋อค่ะนั่งได้ค่ะ อ่า ยุงกัดไปหลายตัวเลยนะคะ ทุกคนกว่าจะเสร็จเนี่ยคือเราตบยุงไม่ได้ไงมันมันแบบว่าเรามัวทำผมไงอืมมินน้อยเหงาไม่ได้ไปโรงเรียนมาสอนวะ รักนะจุ๊บจุ๊บยุงกัดด้วยเหรอคะ อ๋อตอนนี้อ่ะก็แพนบัสแพนบัสแพนบัสอยู่ตรงที่นอนป้าหน่อย อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้แอดมินทำผมให้นะคะทุกคนเราเข้าร้านสระผม แอดมินซาลอนนะคะ ฮะอยากกินอ้าวอยากกินแตงโมด้วยอ้าว โอเคโอเคโอเค ฮะ ลาโต้ได้บักแข้ง บักแข้งจะมาลาโต้ลาโต้ยังไง อันนี้คือบักแข้งอันนี้น่ะบักแข้ง อืมแค่ลาโต้ อ่าทักทาย ไปแล้วไปแล้วไปเก็บมาแล้ว อืม อืม
ประมาณนี้นะคะ
เอาขึ้นเลย
โอ้ยกินเป็นตาแซ่บ
กันกรนะคะ
ระวังชุดเปื้อนนะคะ
สวัสดีค่ะมาเป็นกำลังใจให้ย่าที่กกอกช่วยยูทูบ
อ่ากินมาลุงเสือต่อเลยลุงเสือไปต่อเลย อ่าลุงเสือไปต่อ
ป้าพันซีดีนะคะสวัสดีค่ะ
ไปนะคะคนต่อไปกัดขึ้นร่วมกัน กัดด้วยกันเลยลุงเสือต่อแล้วก็เป๊ะต่อแล้วก็บ้าคำใสต่อ ให้กินทุกคน
อ้า
ไปไปโอ้ย รอบตัวแล้วเรา บอกให้ไปที่อื่นก็ยังวกกลับมาหาเราอยู่
เสร็จเสือได้ป่านี้โอ้
อืม ผ้าเช็ดผ้า อืม
เอ๊ะไม่ได้ไม่ได้ เช็ดมือได้อย่างเดียว
กำลังกินข้าวเหมือนกันค่ะ
เช็ดมือได้อย่างเดียว
ทักทายตอนเช้าค่ะทุกคน
เออเอาตัวนั้นแหละ ปีเสื้อไปแล้ว
ก็รอพระมาส่งอยู่
พอแล้วเสร็จแล้วในพัดลมมันร้อนไหมเปิดเปิดยังไงเปิดยังไงเปิดให้ดูหน่อย
รอทานข้าว
โอ้ได้พัดลม
ใครมาหน้าคุณ
สวัสดีครับ
โอ้โห
เอ้ยยิ้มเลย
พลอยู่ไหมครับลุงพลน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
เมื่อวานนี้ลงเครื่องเมื่อคืนถึงขอนแก่น
ไปลูกไปหาลูกของจิโกแล้ว
ครับ
เช้าเก้าโมงถึงนาแล้วเหรอ
มาเลยครับ มาสมัครงานครับผม
มามาสมัครงาน
มาสมัครงานลุงพลอยู่ไหมครับ
เออ
ไถนาแล้วค่ะ
โอ้
คือต้องสมัครงานอะไรคะดำนาหรือว่าไถนาคะ
ไป ได้หมดครับ ช่วงนี้ร้อนครับ
ร้อน
ร้อนจริงครับ ได้หมดเลย สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
มีคนเขินมีคนเขินจิโก้
มีน้อย
เขินอะไรเนี่ยฮะ
จำได้ไหม
มาแล้วไปก่อนลุงโกเลยบัดดี้ลุงโก
จำลุงโกได้ไหม
เดี๋ยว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 เอาเอาเอา
ได้ยังลูก สวัสดีค่ะ
ไหว้สวยด้วยไหว้สวยด้วย
มีคนเขินมีคนเขิน
เอาเอาหมุนตัวเอาเอาเอา เอาเอา
ครับผมเขาปวดฉี่
เอ้าโอ้
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย
ลุงโกอุ้มหน่อยเร็วจำได้ไหม จำได้ไหมคะ
เอ้ย
จำได้ไหมเนี่ย
จำได้ไหมคะ
เขินเขิน
มาอุ้มหน่อย
ไอ้แปะ
อาเปก็จำได้
แปะยังเอ้ยอยากมีส่วนร่วมอีกแล้ว
มาอุ้มหน่อย กินขนมไหมกินขนมไหมครับ
เอ้ยมีขนมญี่ปุ่นไหมเนาะ
โอ้
เมื่อกี้ไม่
มีขนมญี่ปุ่น
ที่ถามคืออยากกินเองนะ
<laughs> พี่เสืออยากกินเองใช่ไหม
<laughs> ที่ที่ถามคืออยากกินเองนะ
ใช่ไหม
โกโบริอ่ะ
<laughs>
โอ้ตายแล้ว
จ้า
นี่ไงมาแล้ว เมียนป้าตุ๊กมาแล้ว
ปะทุกมาแล้ว
ยิ้มยิ้มยิ้ม
เอามาดูแล้วมาดูมาดูใครมาใครมาแล้ว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีค่ะ ใครเนี่ยเขิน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 
ไม่ได้ทำงานกับพี่เอ็มวันนี้
แม่ไปเล่นกับลุงโกแล้ว
โอ้พอดีมีกำลัง
ไปดำนา
เสร็จเสร็จแล้วเหรอครับนี่
เสริมมาอีกหนึ่งนะวันนี้
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอ้
แล้วเตรียมเตรียมใส่ปุ๋ย
เห็นอยู่ ว่าจะให้จิโกมาดำเหมือนเหมือนมันจะเหมือนญี่ปุ่น
เขาบอกว่าหัวหน้าชวนดำนา
สวดำไหม
เราทำคลิปดำนากันญี่ปุ่นก็มีคลิปดำนาเหมือน
ดู
เห็นไหมพี่เห็นใช่ไหมสวยมาก
กัน
โอ้ยแปร
อ้าวแป โอ้โหดีใจจนกระโดดเลยอ่ะ
โอเวอร์มากเลยแปรเนี่ย
เอ อ
เอ้ย
อืม
มีของฝากให้ผมบ้างไหม
ไปดูไปดูไปเร็วไปดูในรถปาตุกี้เร็ว
มีไหม
ไปเร็ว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 จะไปแล้วจะไปแล้วไปดูแล้วจะไปดูแล้ว
ประตูได้อะไรอ่ะประตูได้อะไรมา
ดูไปดูไปดูแล้วเร็ว
โอเวอร์จริงๆว่ะแปร
เฮ้ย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 
ช่วยแปลไม่ได้ไปนะทุกคน
ตะกี้ว่าเราจะไปวันนี้เรามารอรับค่ะ
ขนมน้องครับ
มาดูซิพี่น้อยมาดูซิ
โอ้อะไรมีอะไรอุ้ยอุ้ยยิ้มดีใจดีใจดีใจมีของมีน้อยไหม
เอาไหน
เฮ้ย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 
มีเอาไหนเลือกเอาเลือกเอาอันหนึ่ง
เลือกเอา
โอ้ยเลือกเอาเองให้เลือกเอาเอง
อันไหน
ด้วยนะแม่ของฝาก
โอเค
โอ้
โอ้ได้ช็อกโกแลตด้วย
อุ้ ย
อันนี้เรามากินด้วยกันเราไม่ ครับของ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
โกยังไม่เห็นเลย
ไหนลุงโกลุงโกปะตุก
ปะตุกปะตุก โน่น
อันนี้ของหมิว
อ๋อขอบคุณค่ะอืม
อันนี้ของลูก
นี่นะคะของน้องมิวของน้องมิวนะคะ
นี่จะ
นี่มินของพี่มิวก็มี
สวกินไม่ได้เดี๋ยวฟันผุ เดี๋ยวฟันผุ
ขนมญี่ปุ่นขนมญี่ปุ่น
ถ้าฟันผุรุ่นนี้ไม่ขึ้นมาแล้วพี่ ถ้าฟันผุไม่รุ่นนะ
อันนี้อันนี้ร้านร้านที่เราไปกินมันนั้นใช่ไหมเนี่ย
อืมอืมอืม
ของสวนะคะ
ของหวานของหวานป้าดา
คืออะไรอ่ะ
เอาปุ๊
ของสวด้วยอ๋อ
เอามาดูซิมาชิมดู
อะไรอะไรอ่ะอะไรโอ
ค่ะ
นิ่มเพราะว่าฟันไม่ค่อย้มี
ไปเสือมาชิมไปเสือ
มาชิมค่ะ แกะเลย
อันนี้อันนี้จากแม่ผมนะแม่ผม
เราจะพากินบ้าบิ่น มามา ใครยังไม่บ้า
โอ้มาจากญี่ปุ่นเลยเหรอ
มาเลย
ฮะ
ไม่ไม่
ป้าป้า
เฮ้ย
ป้าป้า
น่ากินจัง
คืออะไร
อะไรอยู่ข้างในเนาะ
แบ่งไหมนี่แบ่งปะปุ๊ไหมนี่
ให้ลูกเสือดูดิมันคืออะไร
อ๋อเขาแกะเองแล้ว โอเค แกะเลยเดี๋ยวลุงเสือจะขอชิมอันนึง
หมิว อยู่ได้หรือยัง
นี่ไงได้แล้ว
อ่ะของฟังกันนาเดีย
สสวกินไม่ได้เดี๋ยว
เอ้า
นี่เอาไปแจกสว
ดูสิดูสิเป็นยังไงเนาะข้างในขนมญี่ปุ่น
อ๋อนี่ไงนี่ไง โอ้สวต้องกินอะไรนุ่มๆแบบนี้แหละ
โอ้ดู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 
ขนมมาจากญี่ปุ่นเลยนะ
อันนี้นุ่มๆได้อยู่ฟันฟันไม่หรอ
โอ้ยได้กินเนาะนี่เนาะ
มันจะได้กินไหมเนี่ยวันนี้ โอ้
อู้
เขาบอกว่าโอ้
อู้ โอ้โห
โอ้
กระจายแล้วทีนี้
ลุงโกแกะให้มา มาลุงโกแกะให้
ยิ้มถูกใจ
หอมแก้มยังหอมแก้มยังหอมแก้มก่อน
หอมแก้มลุงโกก่อน
เอ้
ไป
เย้
ย
มีเขินด้วย
คิดถึงลุงโกไหมคะ
คิดถึง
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 ใคร
มิน
ขอบคุณค่าก่อน
อ๋อ
ขอบคุณค่าอุ้ยเขา
เหมือนโคลา
โอ้ย
เก่ง
แท่งเหรอ
เก่งขึ้น
เขาไหว้สวย
หรือเป็นอะไร
ช็อกโกแลตค่ะ
อ๋อช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
เราไปโรงเรียนแหละดิ ภาษาสวัสดีค่ะ
ช็อกโกแลตแท่ง
มาปะปูชิม
เคลือบอัลมอนด์อืม
ใช่ค่ะ
ไม่
เลือกเองนะจ๊ะ
อะไรนะ
ไม่
ไม่
อีกแล้วปุ๊
คำตอบนี้อีก
มิน
ของปุ๊เนี่ยต้องรอคิวหลังหกโมง
แล้ว
มินแบ่งแบ่งลุงเสือไหมลูก
เป็นคำตอบที่คุ้นเคย
โอ้ แบ่งด้วย
ให้ลูกเสือหนึ่งอัน
คนนี้เขาแบ่ง เอาแบ่งใครชิมบ้างเนาะแบ่งใครชิมบ้าง
มิวเอ้ยมิว เอาให้ปะตุกด้วยเหรอเอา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 
เอาป้าตุ๊ก ของคนฝากมาจุ๊บก่อนมาจุ๊บก่อน
นี่
มิว มิว มิวมากินขนมกับแอดมินแล้ว
มิน
ญี่ปุ่นเลยนะ
เอ็นมิน
ได้ไหม
อันนี้คืออะไรเนา
มิน
ไม่ได
ะ
้
มินอย่าให้ป้าดานะเดี๋ยวป้าดาฟันผุนะ
<laughs>
นะ
พี่มิวพี่มิว
ซื้อที่แม็กแวลู
นั่นเรียกพี่มิวแล้ว
แต่ว่า
พี่มิวแล้ว
พี่มิวมากินขนม
ว่ามีร้านอะไรที่ขอนแก่นอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ของฝากสวนะคะถูกใจ
ส่งตรงจากเจแปนนะ
อือหือ
นะคะ ขอบคุณนะคะ
ยี่สิบ
เลยนะคะ
ค่ะ
โอ้จัดให้นะครับผม
ไหนไหน
อันนี้อันนี้จะเป็นเหมือนอ่าคล้ายๆขนมเค้ก
เฮลั่นเฮลั่น
อันนี้โดรายากิค่ะ
ไข่ ใช่ไหมอันนี้เป็นโดริยากิ
แล้วอันนี้อ่ะ
อะไรนะพี่
ค่ะ โดริยากิ
ไม่ใช่เหรอ
โดริยากินะฮะ
นี่นี่นี่
โอ
เอฟ ซี ที่อยู่ญี่ปุ่น้ก็น่าจะรู้จักนะฮะ
งั้นเรา
คนละครึ่ง
เหรอ
กิน
คนละครึ่ง
แต่ถ้าเมืองไทยก็ต้องสอบถามเขา
มันเป็นยังไง
คนละครึ่งนี่ไง
เป็นขนมที่
เอออันนี้จะเป็นอีกแบบหนึ่งอันนี้ให้ให้หมิว
มันมันมีตำนานนะ อันนี้เป็นขนมโดราเอมอน
อันไหน นี่เหรอ
ในตำนานใช่โดราเอมอนกิน
เออใช่
โอ้ ได้กินโร
อันนี้อันนี้ของหมิวนะ
อันนี้โรบิตะ
อืมอันนี้ของของเราสองคน
นี่มีเราสองคนด้วย ต้องมีเราสองคน
โอเค เดี๋ยวเราก็ไปชิมกับภาษาจบ
ทำไมเยอะมากเลย
มา มาชิมกัน
ดีใจเป็นพิเศษเลยเอา
โอ้โห วิ่ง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 เอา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 วิ่งวิ่งวิ่ง
บอลลงรถมา
วิ่ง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  ขอบคุณนะคะนะคะ ของฝากเนาะ เอาเอาเอา โอ้โห กินขนมอย่างอร่อยมากเลย